สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขายนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สามเจ็ดสอง เช้านี้หนึ่งชุด ยี่สิบสี่ รายการ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดถึงรายการที่ยี่สิบสี่จะเป็นรายการพิเศษเปิดให้พี่ๆสองร้อยบาทรวมส่งทุกรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ เรามาชมรายการที่หนึ่งกันนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆัง เก่าๆสวยๆนะคะ เปิดให้พี่ๆหนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง พระรอด พิมพ์ใหญ่เนื้อเขียวคกนะคะ วัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ผิวเดิมๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ พระรูปหล่อรุ่นแรก หลวงปู่ทิมนะคะ จังหวัดระยองนะคะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า พระสมเด็จวัดเกศชัยโย จังหวัดอ่างทองนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่หก พระลีลา หลวงปู่บุญ จังหวัดนครปฐมนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด พระหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ปากัดจีนนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พระซุ้มกอ เนื้อดำ พิมพ์ไม่มีลายกระหนกนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า <coughs> พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ ผิวเดิมๆนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบ พระลีลา เนื้อตะกั่วเก่าๆนะคะ หลวงปู่สุขจังหวัดชัยนาทนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ด พระท่ามะปาง เนื้อดิน สวยๆนะคะ เดิมๆ จังหวัดสุโขทัยนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ สิบสอง พระวัดพับ พิมพ์เสมา เสมายืนนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม พระเนื้อผง หลวงปู่เผือก พิมพ์ขุดสะเล็กนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็ก จังหวัดพิจิตรนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า พระปิดตา เนื้อตะกั่วเก่าๆนะคะ ไม่รู้ที่นะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก พระผงวัดคูสลอด พิมพ์หายากนะคะ พิมพ์นี้ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด พระสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้น วัดเกตชัยโยนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปดพระชินราชใบเสมา เนื้อโลหะเก่าๆนะคะไม่รู้ที่นะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้าพระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซม วัดระฆังนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบพระร่วงยืนตอ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นรายการพิเศษนะคะเปิดให้พี่ๆสองร้อยบาทรวมส่งทุกรายการนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษม รุ่นบทบหนึ่งนะคะ มาในพร้อมเลี่ยมนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสองพระร่วงหลังรางปืนนะคะ พิมพ์นิยมจังหวัด สุโขทัยนะคะ สองร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม พระปิดตาจุ่มรัก เก่าๆหลวงปู่จีนนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ สองร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่พระลีลาถ้ำหีบสวยๆนะคะ เดิมๆนะคะจังหวัดสุโขทัย สองร้อยบาทนะคะ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะพี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะสวัสดีค่ะ